ผมไม่ปล่อยให้ของผิดกฎหมายเข้ามาสู่ระบบง่ายๆหรอกครับ
โอ้งั้นงั้นผมงั้นผมเหมาะเลยฮะผมผมถูกกฎหมายหมดเลยครับเฮีย
เท่าไหร่ครับ
ผมมีชีสมาให้เฮียห้าชิ้นเลยฮะเฮียน่าจะให้ผมผ่านนะเพราะว่ามันมันอร่อยด้วยแล้วมันดีด้วยเฮีย เฮียก็มีตังค์อยู่แล้วอ่ะผมให้ใต้โต๊ะเฮียสักสองบาทได้ไหมเฮียให้ผ่านได้ไหม
ผมขอสิบห้าบาทแล้วชีสคุณจะเข้าไปขายในเมือง
เฮ้ยน่าเลือดมากเลยอะ
คูณมันเลยเฮีย
ไหน
อ่ะห้าได้ไหมเฮีย
ผมขอสิบ สิบบาท
สิบไม่ได้เข้าเนื้อเฮีย
งั้นกูจะจับมึงไอ้อาร์ต
สิบเข้าเนื้อเฮียห้า
กูจับ
ห้าเรื่องจบ
สิบ
ห้า
สิบ
ห้าจบเลยเฮีย
โหสิบมันเยอะไปพี่ใครเขาจะ
ใช่ของคุณพี่เติ้ล
ในนี้มีห้าใบเติ๊ด
ก็จับเลย
ห้าใบเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้ากูเอาสิบเอง
ผมมีสี่อย่างเงี้ยพี่
จับจับงั้นกูจับจับกูจับ
แพง
โดนเลย
เปิด กูจับมึง
เปิดแล้ว
กูจับมึงจับแม่งให้ขี้แตกเลย
เปิดแล้ว
ชีสห้าใบจริง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วนี่คือทิปของกูที่กูให้มึงเว้ย
ขอบคุณมากครับเฮีย
ขอให้รุ่งเรืองนะเว้ย
ครับผม
ร้านมึงชื่ออะไรวะร้านชีสอ่ะ
Stupid Cheese นะเฮีย
เอาขึ้นเอาขึ้นนี้เลยบีมเลย